แสดงว่าถ้าเราใช้เส้นทางตรงนั้นประจำ <coughs> ถ้าเหมือนกับผู้ตัดยาง ต้องเข้าทางสวนคนนั้นประจำจนกระทั่งว่าเป็นโลรถนะจนกระทั่งว่าเป็นทางนู้นนี่ ไอ้นี่ถือว่าฮารัมเลยพี่น้องนี่ไอ้นี่จำเป็นจะต้องบอกเจ้าสวน เรื่องของเรื่องปันนี้พี่น้องเรา เคยเดินผ่านดินผ่านสวนเพื่อนก็ไม่ปะนั้น ผมเองพี่น้องทุกคนนั่นแหละบางที่เราเดินนี่เพราะว่าต่างดุนเนี้ยนี่เป็นดินของเราพี่เนาะของเพื่อนก็กันล่ะ บางทีเราไปหานกคุ้มเมื่อเราเดินตัดป่ายางนี่ พ้นไปป่ายางนู่เนาะเออเราบางทีเราก็ตีหาเออเฮ็ดเม็ดหรือว่าไปเลยนะเดินกามส่วนนี้หาไปส่วนนู้ ถึงเพราะฉะนั้นในการที่เรา เดินผ่านดิน เนาะของคนหนึ่งคนใดเนี่ย วาญิบจำเป็นจะต้องขออีซินเขาไม่ อ่าเนี่ย นี่เล่นว่าขนาดต้องขอให้หมดแล้วขนาด อีไปเห็นไปอย่างเคยไม่รู้เลยแต่ฉันไปธุระตรงนู้นไปตัดหญ้าให้หัววันนี้พี่น้อง กำเดินทางนี้แล้วเนาะข้ามส่วนป่ายางนี้ไปป่ายางนู้นอ่าเนี่ย ก็เลยก็เป็นข้อสงสัยว่าเออเร็วเร็ว ต้องบอกเจ้ามันกดมาให้ล่ะอ่าเนี่ย เอ๊ะนะว่าไม่เฮียนแล้วนะเราไม่ใช่พาสิบโลลงไปบุกสวนยางเราเดินนี่ เนาะ ถึงเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นประเด็นมุมหนึ่งเนาะที่ว่าก็ช่วยเหมือนกันนะเนี่ย เพราะฉะนั้น <coughs> ในลักษณะดังกล่าวเนี่ย ในอุลามะมัซฮับชาฟีอียะห์ที่ก็ตอบมาไว้นี่พี่น้อง นะจากอิบารัตหนังสือฮาชียะห์อัตตัรมาซีเล่มที่สองเนาะ อานาที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเนาะนาทีหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เขาบอกพันนี้พี่น้องว่า ฟะกอดกอลัลอัศฮาบุ อัศฮาบชาฟีอียะห์ก็คืออุลามะในสังกัดมัซฮับชาฟีอีเรานี้บอกว่า อินนะฮูยายูซุลมุรูรุบิมิลกิฆอยริฮิ ฮารุสอนุญาตให้มุรูร นะมุรูรนี่ก็คือเดินผ่าน บิมิลกิฆอยริฮิเดินผ่านมีเลขกรรมสิทธิ์ของคนอื่น ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ของคนอื่นนั่นเนาะไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของเรานี่อนุญาตให้เราเดินผ่านได้ อ่าเนี่ย คำอนุญาตตรงนี้นี่ก็คือไม่จำเป็นจะต้องบอกเจ้าของมัน เนาะถึงไม่ได้บอกเจ้ามันก็ถือว่าไม่ฮารัม อ่าเนี่ย พอเราเดินทางนุ่นล่วงนอรอยตัดหญ้าทักรอบนี่รอยเดินทางนุ่นนี่แต่ต้องเวียนไปโน่นนี่สวนอยู่ตรงนี้พี่น้องอ่าหญ้าอยู่ตรงนี้ ก็เราเดินตัดป่ายางเพื่อนเดินตัดดินเพื่อนปนนี้แหละ นอถือว่าฮารอสถือว่าอนุญาต นะถึงแม้จะไม่บอกเจ้าของมันสักทีก็ตาม เพราะชะโรมองว่า ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับพื้นที่หน้าที่ดินของคนคนนั้นเลย เดินผ่านนี่แหละ แต่มีเงื่อนไขพี่น้องอีซาลัมยาซิรตอรีกอลลินนาส เมื่อหนึ่งเมื่อใดที่การเดินผ่านของเรานี้ ไม่ทำให้เทตรงนั้นกลายเป็นตอรีกลายเป็นถนนหนทางเพื่อให้มนุษย์ได้สัญจร นะพี่น้องฟังตรงนี้เลยนะ แสดงว่าถ้าเราใช้เส้นทางตรงนั้นประจำ <coughs> ถ้าเหมือนกับผู้ตัดยาง ต้องเข้าทางสวนคนนั้นประจำจนกระทั่งว่าเป็นโลรถนะจนกระทั่งว่าเป็นทางนู้นนี่ ไอ้นี่ถือว่าฮารัมเลยพี่น้องนี่ไอ้นี่จำเป็นจะต้องบอกเจ้าสวน อ่านะ ถึงเพราะฉะนั้นสรุปว่าสองลักษณะที่เราเดินผ่านดินของผู้อื่น หนึ่งก็คือเดินผ่านธรรมดาไม่ทำให้พื้นที่ตรงนั้นเป็นถนน ไอ้นี้ไม่พลือเนาะไม่ว่าจิบไม่จำเป็นจะต้องบอกเจ้ามัน นะถ้าบอกมันก็ดีเลยเนาะเอ้จานเดินผ่านทวนตนอยู่อัลฮัมดุลิลละไอ้นั่นดีถ้าไม่บอกก็ไม่ฮารัมแต่อย่างใด เราไปตกเบ็ดบนยิ่งว่าที่ริมห้วยนู้ริมคลองหาถึงไปทางไหนแล้วก็ไม่เดินผ่านทวนเพื่อนพี่น้องหาก็เดินไปไอ้นี่ไม่พลือ แต่ถ้าหากว่าลักษณะที่สองเดินจนกระทั่งว่าพื้นที่ดินของเขานี่เป็นตอรีกอลลินนัสเป็นถนนหนทางนี่ไอ้นี่ไม่ได้เลยพี่น้อง นะเนี่ย ถ้าเราพารถเครื่องทุกวันไม่ฟามาเราเดินทุกวันเอาจนกระทั่งว่าดินก็เป็นทางนู้นนั่นแหละเป็นทางวันนี้นี่ ไอ้นี้จำเป็นวาญิบจะต้องบอกเจ้าของมัน เท่านั้นเลยเนาะนะไม่ได้อยากอะไร นี่โบตกเบ็ดโบตัดหญ้าคงใจถามว่าอ่ะเลยจานฮารำทุกวันเลยขนาดนอก็เดินผ่านดินเผื่อนไม่บอกเจ้า ลักษณะพันนั้นไม่ปรือเนาะ อย่าเอาจนกระทั่งว่าทุกวันทุกวันจนกระทั่งว่า ดินก็เป็นถนนหนทางนี้อันนี้จำเป็นจะต้องบอกเจ้าของเนาะน่าจากหนังสือฮาชียะห์อัตตรมาซีเนาะเล่มที่สองนาที หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะตรงนั้นพี่น้องไปเลยได้ เนาะวัลลอฮุอาลัม